เมนูยำขาหมูจ้ะสวัสดีจ้ะเมือ่อวานให้พอบานเพิ่นไปซื้อขาหมูมาเนาะจ้ะเนาะออ,อดีมันลดรนาคาเนาะจา้ะกิโลละหนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าเซนกันเลยคิดวลาอยากสิกิน ขาหมูยำเขายำขาหมูคุณว่าเขาใครว่าเขายำเออโอ้ยมาบมูนั่นเลยจ้ะว้าคือกัดสติ๊กนี่เยอะแยะเลยจ้ะนี่กี่ขา ใคไ,ไปเซื้อว่าห้ากิโลแต่ไม่ถึงห้ากิโลจ้ะมักสิเป็นช่วงนองหัวเขามันหนึ่งเลยจ้ะช่วงหัวเขาแต่ผอบานมันนีนน่มันแตกเนาะก็ไปแท้เอาอันน้งออกก็เสียเอาต้มจักกินน่องดีวะต้มจกักซ้ำน่องเนาะ เป็นช่วงสะโพกเสร็จแล้วเลื่อยลงมาจะถึงหัวเขา่าเนาะเขากะตัดช่วงนี้มันเดนี่มันก็เลยสิถธิ์นะจหน่อยแต่วันเหนื่อยเยอะเลยจ้ะขากระสิต้มข้ากับสิบสตะต้มมันเป็น้าวกรสิมันเลอเอาเลยโอ้ยอันนี้จะเป็นมึน,มน รัดนังออกจะว่าเปิเกล็ดนหมทานงเกลผนกาประทับ่นเล็กหนึ่งเลยสีดำๆแบบนี mm. ้ไปซื nah ้อกับบัตรทอรกแล้วก็ลงตะลอี่ แก่ okay. ฉันกสิต้มประมาณจักสามเข่งสามขากับพ่อจา้อมามันเลยฉันเบิ่งหนังเจ็บหนังจินตัว เดี๋ยวจ้าคิดมากรม้าหมูน้อยห้องเสียเอาไปย่าเนาะได้ที่แล้วจ้ะเพราะว่าเราต้องเป็นตักมันออกเราจะไปสร้อยมันออกจะเป็นคนยังไงแต่วาสิมันสิเปยงยากจ้ะเขาก็ะบาดแล้วว่าสิย่างมันน้อยเนาะเหลือนั้นจะไปทำอะไรเดี๋ยวนั่นก็หัวเะ ทำเมนูต้มส้มต้มส้มเนาะ,ะใสเครื่องตุกแก้วลงไปนี่หอมหอมเลยจ้ะจล้วโปต้มขาโมดกบเบือเลยจะ้ะเ๋นวเขาก็สีต้มไป๋ยวเขาก็สีต้มสมใส่พริกใส่ตะไคร้ใส่ทุกอย่าง เราค่อยทุ่มจนมาปรุงจ้ะก็จะเป็นยำขาหมูด้วย ก็จะไปขายกูลอเยอะก็ไปิมบั Bàn đếp bố sạch hết xe nghệ gia, như thế bỏ Còn bỏ bố bỏ bỏ bây giờ bỏ bỏ bao vậy bỏ Thế bỏ bà, bỏ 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 đây chả. เข้าสีเงี้ยเราจะกินหมดเลยจะ้ะโอเคมาจะเริ่มย่างเลยจ้ะ ส่วนตัวนี้เราจะเป็นน้ำจิ้มซีฟูดของเราที่เหลือไม่ต้องไปทำใหม่ใช้ได้ส้องรับการอามายั่หอมเกือเทศยมำที่เดียวเลยใส่แตงกวาแล้วก็เซรลลี่ใส่เข้าไปเลย เดินในก่ําปุงร่ใส่ว่ากันจ้ะเพราะว่าน้ํจิ้มซีฟดที่เฮาเอามายํำได้จ้ะเขามีทุกรสชาติค่อยๆอยู่แล้วโอ๊เพ็ดจ้ะกะสิเพิ่มเติมแล้วจ้ะ

ชิมดูก okay ่อนเด้อโอเคจ้ะเป็นอันว่าอร่อยเสร็จับเรียบร้อยจ้ะทุกอย่างลงตัว คนี้จ้าทุกอย่างลงตัวนี้ยำสามหมูอของเราก็อร่อยจริงๆจ้ะลองไปเห็นบ้างได้จ้ะน้ำจิ้มซีฟูดสาวตัามเอาไวน้น้ำเหลืองใเอใครอย่ทายยทิ้งนะาเมนูอื่นที่ว่าใส่ลูกกันด้และของจะไม่มีเสียจ้ะเมนูนี่กับมีประมาณนี้อร่อยมากเลยจ้ะ สำหรับในพวกแกมลองกินเ่ยทุกแจ๊ค่ะเดเด้อโอเคประมาณนี้แหละจ้าไว้พวกันคลิปหน้าเด้วจ้ดสวัสดีจ้า